ฟังสี่เคล็ดลับเรียกเงินก่อนนอน ที่คนโบราณจะทำแล้วได้ผลจริง เงินทองจะไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา จะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นคุณเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูจะมีเงินไหลเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะที่บางคนทำงานเหนื่อยแทบตาย แต่ก็ยังอยู่กับคำว่าขัดสน คืนนี้ก่อนที่คุณจะปิดตาเข้าสู่ห้วงแห่งความฝัน เราจะพาคุณย้อนรอยค่ะ ภูมิปัญญาของคนโบราณ สี่เคล็ดลับง่ายที่เขาทำก่อนนอน เพื่อที่จะเปิดประตูโชคลาภ เพื่อเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ แต่คือการจัดจิต เรียงพลัง และสื่อถึงจักรวาลแห่งความมั่งคั่งค่ะ ขอเพียงคุณเปิดใจและลงมือทำ ขอเพียงคุณฟังด้วยความศรัทธา แล้วปฏิบัติบ่อยๆนะคะ ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เคล็ดลับที่หนึ่ง ล้างเท้าก่อนนอนค่ะ แล้วอธิษฐานเงินเข้า คนโบราณเชื่อว่า เท้าคือสิ่งที่เดินเหยียบทุกอย่าง ทั้งดีและร้าย เมื่อถึงเวลาค่ำคืน จึงควรที่จะล้างคราบพลังงานลบออกจากฝ่าเท้าก่อนนอนนะคะ ให้คุณนั้นล้างเท้าด้วยน้ำสะอาดอุณหภูมิปกติ หากมีน้ำมะกรูดหรือว่าน้ำเกลือผสมเล็กน้อย ก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะ ใช้ชำระพลังงานลบในทางไสยศาสตร์มาตั้งแต่โบราณ ขณะล้างเท้าทำจิตใจให้สงบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าขอล้างความยากจนความขัดสน ความทุกข์ในเรื่องของเงินทอง ออกไปจากชีวิต ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา มีคนเมตตาได้รับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่ออธิษฐานเสร็จให้เช็ดเท้าให้แห้งค่ะ แล้วขึ้นนอนด้วยความเบาสบาย พลังงานจากดินและกรรมเก่าจะถูกชำระออก เหลือไว้เพียงความพร้อมที่จะรับโชคใหม่ในวันรุ่งขึ้น เคล็ดลับที่สอง ท่องห้าคำ พลังเงินทอง ไหลมาเทมาค่ะ มีคำโบราณที่ใช้ในการสะกดจิตตัวเองนะคะ เรียกได้ว่าเรียกโชคเรียกลาภ ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงนิทรา เพื่อฝังความมั่นคง มั่งคั่ง ไว้ในจิตใต้สำนึกค่ะ นั่นก็คือห้าคำต่อไปนี้ มั่งมีศรัทธารับทรัพย์ไหลมา ขอบคุณ ก่อนนอนให้นั่งนิ่งๆ แล้วก็หลับตานะคะ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สามครั้ง จากนั้นให้คุณท่องคำห้าคำนี้ในใจ ช้าๆ ซ้ำๆ ต่อเนื่องอย่างน้อย สาม นาทีค่ะ หรือจะท่องแบบนี้ก็ได้ มั่งมีศรัทธารับทรัพย์ไหลมาขอบคุณ วนซ้ำๆจนใจสงบนะคะ แล้วก็เคลิ้มหลับไป คนโบราณเชื่อกันว่าสิ่งที่เราคิดก่อนนอน คือสิ่งที่จักรวาลจะส่งกลับมาค่ะ เหมือนกับคลื่นพลังงานที่ส่งคลื่นฟ้า แล้วสะท้อนกลับในความจริง หากเราส่งพลังแห่งความมั่งคั่ง เราก็จะดึงดูดโอกาสทางการเงินอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะจิตใต้สำนึกคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโชคชะตาเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เคล็ดลับที่สาม วางเหรียญสามเหรียญใต้หมอนค่ะ ในทางศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะ และก็ไสยศาสตร์ เหรียญเงิน คือสัญลักษณ์ของพลังหยิน ที่เก็บพลังแห่งความโชคลาภไว้ในรูปแบบของธาตุโลหะค่ะ ก่อนที่จะนอนนะคะ ให้นำเหรียญแท้ที่ไม่ใช่เหรียญพลาสติกนะคะ หรือว่าเหรียญปลอม จำนวนสามเหรียญ วางไว้ใต้หมอนด้านที่คุณหนุนนอนค่ะ ทำเป็นประจำพร้อมกับอธิษฐานว่า ขอพลังเงินทอง แห่งท้องฟ้า ดิน จงซึมซับเข้ามาในความฝัน จงหลอมรวมในจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ามีโชคดีมีคนหยิบยื่นโอกาส และรับเงินทองด้วยความเบิกบาน ในทางพระพุทธศาสนา เราเรียกว่าการตั้งจิตแน่วแน่ในทางไสยเวทค่ะ เราเรียกว่าการฝังพลังงาน และในทางจิตวิทยา เราเรียกว่าการบอกตัวเองซ้ำๆ จนกลายเป็นความจริง ทุกคืนที่คุณทำแบบนี้นะคะ จิตจะค่อยๆปรับตัวให้เป็นแม่เหล็กแห่งเงิน ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้น ช่องทางใหม่ๆจะผุดขึ้นจากความฝันค่ะ และคุณก็จะได้เริ่มเห็นสัญญาณโชคลาภ สัญญาณโชคดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เคล็ดลับที่สี่ สวดคำขอบคุณเก้าประโยคก่อนนอนค่ะ คำขอบคุณคือพลังสั่นสะเทือน สูงสุดนะคะ ที่เชื่อมโยงกับพลังจักรวาล คนโบราณเชื่อกันว่าหากเราขอบคุณ ทั้งที่มีและก็ยังไม่มีโชคลาภ จะเปิดทางอย่างรวดเร็วค่ะ ก่อนที่คุณจะนอนนะคะ ในทุกๆคืนให้คุณสวดคำว่าขอบคุณเก้าประโยคนี้ ด้วยใจที่แน่วแน่ค่ะ หนึ่ง ขอบคุณที่ฉันยังหายใจและมีชีวิต สอง ขอบคุณที่วันนี้ฉันปลอดภัย สาม ขอบคุณที่มีอาหารเงินทองและความรัก สี่ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง ห้า ขอบคุณโอกาสที่กำลังจะมา หก ขอบคุณเงินที่ไหลมาโดยที่ไม่คาดคิด เจ็ด ขอบคุณความสำเร็จที่ฉันกำลังจะได้ แปด ขอบคุณทุกความช่วยเหลือจากจักรวาล เก้า ขอบคุณที่ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกวัน หากคุณสวดทุกคืน จิตของคุณจะถูกปรับขึ้นนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นจิตของผู้ที่มี แล้วไม่ใช่ผู้ที่ขาดแคลน และเมื่อจิตรู้สึกว่าตนมีความโชคดี และเงินทองก็จะถูกดึงดูดเข้ามาเองค่ะ นี่คือสี่เคล็ดลับก่อนนอนนะคะ ที่แม้ว่าจะดูง่ายดาย แต่ก็ส่งพลังค่ะ เกินกว่าที่คุณคิด อย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อย เพราะพลังงานที่ยิ่งใหญ่ มักจะเริ่มจากความตั้งใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวันค่ะ ด้วยหัวใจศรัทธา คืนนี้จงล้างพลังลบออกไป หมั่นท่องความมั่นคงลงในใจนะคะ วางเหรียญเรียกโชคไว้ใต้หมอน แล้วขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ยังไม่ได้เกิดขึ้น และคุณจะพบว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งไล่ค่ะ แต่คือสิ่งที่จะเดินเข้ามาหาเอง หากเราพร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับมันอย่างแท้จริง มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ